ภารกิจพิชิตทูน่ายักษ์ ห้าสิบ กิโลกรัม ในครั้งนี้นั้นได้ดำเนินต่อเนื่องมาอย่างเข้มข้นจนเข้าสู่วันที่สามแล้ว หลังจากที่พวกเขาได้ฝ่าฟันกินปลาทูน่ายักษ์กันมาตั้งแต่วันแรก จนถึงตอนนี้ พวกเขานั้นมีทั้งความเบื่อและเหนื่อยล้า แต่ก็ยังสู้กันไม่ถอยแบบใจเกินร้อย และดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาได้มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้ว
จริงๆแล้วโดนท้ามาครับผมจากเจ้าของร้านโรนินครับจริงๆกูไม่ได้คิดนะว่ากูอยากจะมาทำมันก็ไม่ถามกูสักคำว่ากูอยากทำหรือเปล่า
อยากเห็นว่าช่องกินจริงหรือเปล่า ก็เลยติดต่อไปเพราะบางทีเนี่ยเราไปดูช่องเนี่ยนึกว่าเมคทั้งร้านไม่มีใครบอกหมด เชฟก็บอกไม่หมด ยังไงกินไม่หมด
เฮียมึงยังกล้าชวนกูอีกเหรอ คือแบบตำนานแรกนี่คือแทบจะไม่ได้ช่วยแดกเลย
นี่คืออะไร
อ๋อนี่
ดูเพื่อความสนุกสนานถ้าไม่พอใจก็มาดิ
จะบอกว่าเทปนี้เฮียตั้งใจทำมาก
ก็เอาจริงๆนะตอนถ่ายตำนานอะชอบกินเมนูอื่นที่มันไม่ได้อยู่ในเมนู
เอางี้ดีกว่าฝากทางช่องไปเลยแล้วกันครับ ว่าถ้ามาจากอันเนี้ย อี พี นี้นะครับ มาบอกว่ามาจากนักกล้ามหมื่นแคลเปิดให้ที่ร้านดู ผมให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับช่องนี้นะ
ระหว่างรอย่อย
ใช่
อันนี้ข้างๆโรนินเลย
ใช่
เป็นน้ำสปา
เรามานวด
และไผ่ทอง
ไผ่ทอง
แม่นจะแวะกินไผ่ทองไหมเหรอ
นี่คุณป้านะ คุณป้ามณีนะครับ
ป้ามานี่นี่แล้วมึงเดินป้ามึงเดินอะไรป้าฉันทำไม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่สั่งก่อนก็ได้
อ่ะเดี๋ยวแวะไผ่ทองก่อน
เออเดี๋ยวให้แม่สั่งไผ่ทองแล้วก็อันนี้เป็นน้ำสปาจะอยู่ติดกับของโรนินเลยเพราะว่าอันนี้เราน่าจะ
ไหวอะเฮีย
รอย่อยด้วยคุณเคยไปเดี๋ยวคุณคุณเคยไปแบบว่าเล่นซาวน่าไหมซาวน่าที่เวลาแบบว่าอยู่ห้องร้อนๆก่อนพอเสร็จแล้วปุ๊บมันต้องกระโดดลงสระเย็น
อ่าใช่ใช่
อ่ะใช่ไหมไอ้นี่สระข้างนี้
อุ้ย
เจ๋งมากนะ
ดี
ข้างในเดี๋ยวพายโกไปซาวน่าพอซาวน่าเสร็จแล้วกระโดดลงสระนี้เลย
ซีมีตังค์ไหม มีตังค์ไหม
ไม่ได้พกมาดิ
อาชิบหายแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำโปรแกรมว่ามีอะไรบ้าง
ยินดีครับงั้นเชิญคุณลูกค้าทางนี้ครับเชิญคุณลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ
อ่า อ่า ไอ้เฮ้ยเอา
ไปอุดหนุนป้ามณี
เขาชื่อป้ามณีจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ยังไม่รู้เลยชื่ออะไร
นะ
อุ้ยเฮียพร้อมนอนแล้ว
ช่องมันมีสองตัวไหม
เอามีสองตัว
นั่งนี่นะ
นะ
นั่งได้ไหม
นั่งได้อุ้ยมันเอียดอะพี่ไม่หามไม่ไหมเนี่ย
พร้อมนอนแล้ว
ขออนุญาตครับคุณลูกค้านี่ครับเป็นรายการทรีทเมนต์ให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ
ครับผม แต่ว่าวันนี้เราน่าจะมีเวลาไม่มาก
อ่าใช่
อ่านี่
ก็เป็นนวดฝ่าเท้านั่งกันเลย
เพราะว่าเราเราต้องมีปลาที่ต้องกินอันนี้เดี๋ยวขอแบบว่า
อืมใช่
sample โอ้
เออใช่
คร่าวๆ เอาเป็นแบบฝ่าเท้าไหมพี่ฝ่าเท้าแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เออนวดฝ่าเท้านี่หว่า
นวดฝ่าเท้าได้ได้นะผมผมขอเป็นนวดฝ่าเท้าแล้วกันครับของสามคนเลยครับ
ครับ ครับผม
อ่า
อ่า
น้ำหนักมือแจ้งพนักงานได้นะครับว่าชอบเน้นหนักแค่ไหนนะครับกดฝ่าเท้ากดจุดไงได้หมดเลยครับ
ได้ อ่า
อ่า
ขั้นตอนสุดท้ายจะมีนวดคอบ่าไหล่หลังให้ด้วยนะครับ
มีแบบผู้สูงอายุนิดหนึ่งไหมครับ
ผู้สูงอายุอายุเท่าไหร่อะครับ
มี ชอบนวดกระปูชอบนวดกระปู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไม่ใช่
ปูปูวะ
กระปูก็กระปูไงแรงแรงมือเขาดีอ่า
ขอนวดกับปู่อ๋อพวกให้ปู่
ให้ปู่นวด
นวดกับ
ให้
ให้
อ๋อที่นี่มีแต่ป้าครับไม่มีปู่
ปู่ให้ป้า
เขาไม่เก็ตอะ ไม่เป็นไร
สะดุ้งเลย
ไม่เก็ตครับแต่พูดได้ไหม
อุ้ยสุดยอดเลย
ได้ได้ได้โอเคครับ
รอสักครู่นะครับคุณลูกค้ารอสักครู่ครับ
มอบเยี่ยม
โอ้ยสาบานเลยว่าไม่เมคเลย <laughs> นวดตีนมึงสบายทั้งตัวอย่างเงี้ยเลยนะ
ไม่ได้ค่ะสบาย
เป็นไงบ้าง
สดชื่น
ดีไหม
หลับปุ๋ยเลย
นะสปา
ดีงาม
ก็ผ่อนคลายเสร็จแล้วย่อยพอสมควรแล้ว
กลับบ้านได้
ไม่ไม่
กลับบ้านได้กลับ
เดินออกจากที่นี่ปุ๊บเลี้ยวซ้ายครับ
กลับกรุงเทพ
เลี้ยวซ้ายครับเราจะเดินเดินทางกลับ โรนินครับ อ่า
เมนูอะไรต่อเฮีย
ยังไม่รู้เลยครับอันนี้คืออยู่ติดติดกันเลยนะถึงแล้วถึงแล้วไม่ได้ไม่ได้
น้องอยากเฮียอยากนวดอีกสักชั่วโมง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเมนูที่เราจะกินกันต่อคืออะไรแต่คิดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะแบบท้ายๆละ
ไม่หมดกลับบ้านแล้วนะ
ยังอยากรู้อีกเหรอ
ฮะ
ยังอยากรู้อีกเหรอว่าเมนูต่อไปคืออะไร
ใบให้เป็นปลา
ไม่ต้องใบ้แล้วไม่อยากรู้ ไม่อยากกินเลย
เมนูนี้เป็นเนื้อส่วนติดกระดูกของปลาทูน่าเรียกว่านากาโอจิ ซึ่งเป็นเนื้อส่วนที่เนียนละเอียดที่สุดหวานที่สุดในตัวปลาทูน่าแต่สำหรับพวกเขานั้นเมนูนี้เรียกได้ว่าเป็นเมนูปราบเซียนเลยทีเดียวเพราะเป็นอีกครั้งที่พวกเขาจะต้องกินปลาแบบดิบและส่วนเนื้อที่ติดก้างอยู่นั้นอาจจะดูเหมือนน้อยแต่ถ้าขุดขูดเนื้อออกมารวมกัน ก็น่าจะมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียวหวังว่าพวกเขาจะสามารถผ่านพ้นเมนูนี้ไปได้แน่นอนว่าเมื่อมีเมนูก้างปลาก็จะต้องมีหัวปลา และนี่ คือหัวปลาทูน่าที่ครึ่งหนึ่งเชฟนำไปต้มซีอิ๊วกลิ่นหอมอบอวลชวนน่ากินและอีกครึ่งหนึ่งนำไปเผาย่างเกลือเรียกว่าเป็นภารกิจที่กินกันแบบเก็บสะอาดหมดจดทุกชิ้นส่วนเลยทีเดียว
ครับ เป็นไงครับเป็นไง นี่ถ้าเกิดว่าก้างมานี่คือแสดงว่าปิดตำนานแล้วนะ
จบแล้ว
อันนี้ไม่จบอีกเหรอ
ก็ถ้าเกิด finish
อันนี้คือไม่หมดอีกเหรอเฮีย
finish บนโต๊ะหมดสามเมนู อันนี้คือเรื่องสามไหมสามเมนูเนาะจะมีเป็นหัวปลาย่างเกลือและนี้จะเป็นซีอิ๊วเนาะ
อ่า
ต้มซีอิ๊วแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่า เหมือนเขาจะเชื่อทำอ่ะพี่แม่
ใช่
ที่แงะไอ้ขูดกระดูกออกมา
ขูด
หมดอันนี้สามจานกลับกรุงเทพเลย ถ้าไม่หมดก็
นอนอีก
กลับบ้านเก่า
ปูอีกคืนหนึ่งมาเถอะมามาเฮ้ยหมดเดี๋ยววะไป
ไปต่อตาหน่อยเฮีย
แล้วไอ้นี่จะกินยังไง
โห เฮียมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะตรงกระดูกเนี่ย
ใครบอกกูตอนแรกว่าน้อยวะ
โอ้โห นี่คือแบบจ้วงมันนี่แบบอันนี้มันซาชิมิสองคำได้นะ
ได้ปะ
คำคำสองคำได้เกือบเกือบสองคำอ่ะ
แล้วมันก็วกกลับมาที่ซาซิมิแล้ว
อีกแล้ว
น่าจะก็ได้อยู่นะ
เฮียหลอกหนูแต่บอกไม่มีซาชิมิแล้วไง
เจ้าของร้านพูดไม่ใช่กู
เนื้อส่วนติดกระดูกมันจะเป็นเนื้อส่วนที่นุ่ม
เฮีย
แล้วแต่นี้เขาเนื้อส่วนเนี้ย มันจะเหมือนโทมาฮอกอะ
ใช่ใช่
เนื้อใกล้กระดูกมันมีความเข้มข้นเยอะกว่า
งั้นเฮียกินเลยหนูไม่แย่งเฮีย
ใช่
ไม่กูพูดให้มึงฟัง
ไม่ได้ได้กินอะนะ <laughs> พูดเฉย เฮ้ยมันเนื้อมันอร่อยเหมือนกันนะ
ก็คือ
เฮ้ย เหมือนแบบลมควันไหม
เออมันเนื้อมันเหมือนเยลลี่มันกินง่าย
ไอ้ยังจริงๆแล้วมึงแดกที่หน้าปลอมอยู่กันนะ
อ้าวเหรอ
เออพี่แม่แต่ว่าอันนี้ความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตำนานแรกเรา
อืม
มองแตกต่างชัดเจนนะ
ชัดเจน
คือความยาวของก้าง
ปลาทูน่าอืม
รู้สึกว่าตำนานแรกเราก้างมันจะแบบยาวกว่าเนาะ
ใช่มันยาว
น่าจะประมาณเนี่ยถาดหนึ่งเลยเนาะ
ใหญ่มาก
เออแต่ว่าตัวเนี้ยคือ
อืม
ก้างมันเล็กกว่า
ใช่
แต่ตัวใหญ่แบบพอๆกันเลยแสดงว่าเนื้อแม่งจริงๆแม่งน่าจะใกล้เคียงกันเลยนะ
ใช่ใช่ อืม
เนื้อเยอะมาก
ใช่
เพราะตำนานแรกเราทำประมาณหกสิบโลใช่ไหมพี่แม่ครับเรามีข้อมูลใหม่ครับเมื่อกี้เขาว่าไงนะครับ
ครับ อ่า เขาบอกว่าเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเฮียแม่งขี้โกงแม่งแม่งไม่กินห่างวะอะไรเงี้ยนึกออกปะ
นะ อืม
เออพริกพริก เนี่ย เนี่ยทำไมไม่กินหาง
ตรงตลาดปลาเขาแล่มาให้ดูแล้ว
ใช่
ว่าเนื้อปลาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้คือโดนอากาศตลอด
อืม
อืม
ก็เลยตรงเนี้ยไม่สมควรกินแล้ว
คือแล้วอากาศที่โดนเนี่ยคือมันอากาศในตลาดปลาเลยเว้ย
เฮ้ยแต่มันตลาดไออากาศญี่ปุ่นนะเว้ย
แต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยนะฟรีเฮีย
เอ้ย เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ก็เอาเป็นว่าตรงนั้นปกติเขาก็ไม่กินกัน
เออก็คือต้องเว้นไว้ว่าไม่ควร
เออ เว้นไว้
เฮ้ย
กินโหแล้วหัวปลาแม่งอยู่ตรงนี้ฝั่งเดียวเลย
โอ้ยพี่ตรงนี้ก็มีเหอะ <laughs> ตรงนี้ก็มีเหอะไอ้เหี้ย
เหมือนต้องกินคนเดียวอะ อะไรแบบเนี้ย โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยเท่
แต่อันนี้รสชาติต่างกับ
มันอร่อยกว่าเมื่อวานปะ
วันแรกเออใช่มันอร่อยกว่า
มันมันเหมือนรสชาติดีขึ้นอ่ะ
มันเข้มข้นขึ้น
นี่คือเอามาไปทอดสักอะไรนะ
อะไรย่างเกลือปะ
แต่ย่างเกลือน่าจะกินง่ายนะ
ย่างเกลือ
ลองอันนี้เป็นต้มซีอิ๊วเหรออ้าวไม่มีเนื้อเลยนี่หว่าไม่ต้องแดก
นี่
เฮ้ย
เนื้ออยู่ไหนอ่ะ
เย็นเนื้อเยอะแยะเลย
ไม่มีอะดูดิเนี่ยไหนเนื้อพี่
เหียตรงเนี้ย
เฮ้ยมันอร่อยอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเอาอีกที่มันไม่มีเนื้ออะพี่อยู่มีเนื้อเนื้ออยู่ไหนอ่ะ อ่ะเนี่ยฟังเสียงเลย
เฮียลองพลิกดิพลิกปุ๊บเจอเลยอ่ะ
อันนี้อะไรเนื้ออ้าวอย่างนี้มีตาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมรู้แล้วเขาจะให้กินปลา
พี่บอลพี่บอล
ใครใครกินปลาปลา
ใส่ที่ตัวนี้ว่า
อืมส่องสายตาผ่านหลังกล้องเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตามธรรมเนียมเวลาเราปิดเทปจะมีตากล้องมา
ต้องกินของแปลก
อ่า
อย่างเทปตำนานเขาที่แล้วหมูหันก็พี่ซีมากินไปแล้วอันนี้เดี๋ยวผมให้พี่บอลกินดีกว่า
ผมถ่ายอยู่ดิถ้าไม่ถ่ายผมกินแทนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมีสองตา
เออไม่ต้องแย่ง
มันมีสองตา มีสองตา
มันแย่งกัน
ไม่เป็นไร
นี่นี่นี่ดู ให้ดูอยู่ข้างในเลยอุ้ย
โอ้ย กูชีพได้กูชีพได้
อุ้ยอุ้ย ใช่ครับพี่บอลหมูดูดิอู้
ป้อนเลยเฮียป้อนเลยป้อนเลยเฮีย
อุ้ยอุ้ยนี่ไงพี่บอลดูดมาแล้ว
เยลลี่เยลลี่
อ่ะ
เอาไอ้ลูกขาวๆไม่ต้องกินมั้ง
อะไรวะ
มันต้องดูดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะมันมีเนื้ออยู่ข้างในด้วย เป็นเยื่อตา
แต่มีคนบอกว่าตาปลาอร่อยสุดนะ
จริงป่ะ
อืมแต่หน้าตามันไม่น่ากินอ่ะไม่น่ากินอ่ะ
โอ้ เสียงเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
เขาบอกว่ารสชาติจะจิ้มจน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
น่ากลัว
เจลาติน
เฮ้ย
อันนี้กินไม่ได้นะแล้วตรงนี้เป็นที่กินได้ไหมพี่แมน
กินไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้แล้วอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเฮ้ยนี่มันยังไม่หมดเหมือนกันเหรอ
ได้ได้ได้นะเอาตักตักมา
มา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 
เหลืออีกเบ้าหนึ่งเหลืออีกเบ้าหนึ่ง
ล่อให้
แต่ว่าจริงๆต้องบอกกันว่า พี่บอลพี่บอลนี่เซียนกินของแปลกนะ
อืม
ตั้งแต่แบบว่าพวกอ่าน้องวัวอย่างนี้ก็กิน
อืม
แล้วก็ล่าสุดที่แม่งส่งรูปมาให้กูดูคือแม่งแดกสมองหมูด้วยอ่าเฮ้ยอูนี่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 โอ้โหนี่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 ผมบอกเลยหนึ่งหนึ่งตัวนี่มีแค่
โอ้ยดูดี ได้แค่ หน่อยนึง
มีแค่สองข้างนะ นี่นะ ช่วงไหนช่วงไหน
ตรงเนี้ยในในขวดนี้อยู่ไหนนี่ลอง
ช่วงไหนอีก
บอก
ดูขวดตรงนี้
ดีไหมพี่บอล
บอลมันต้มซีอิ๊วมันจะไปดีอะไรเท่ากับย่างเกลือวะ
เออ
โอ้ยอันนี้โอ้ยบอลอันนี้มีโคนตาด้วยเฮ้ยนี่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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่เล retina retina รู้จักปะ
เฮ้ยมาฝั่งนี้มั้งเนี่ย
นี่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 
โอ้ยเนี่ยขายจังเลย
มันอยู่ตรง
ไหนวะ
ไอ้ตรงตูตาเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตูดเลยเหรอนี่มันหัวนะจริงเหรอ
มันเหมือนตับปะ
เออ
นี่
คอลลาเจนล้วน
เออคอลลาเจนโอ้โหนี่มันเปลือกหอยชัดเลยนี่ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับนะ พี่แมนฝั่งนั้นมีอะไรเสนอครับผมเรายังมีตากล้องอีกหนึ่งคนนะครับผม
พลิกพลิกมาฮะป้าเขาให้ไม่มีอะไรเลย
พี่ซีมาพี่ซีเอาจานมาพี่ซีนี่ดีกว่าผม
เออ เฮ้ยเฮีย
ตรงนี้ตรงนี้อะไร
เฮียหลายรอบแล้ว
ไม่ใช่ให้นี่พี่ซีมาลองอันนี้เป็นคางปลาคางปลา
นี่คางปลาฝั่งนี้ก็มี
นี่นี่นี่อันนี้มันต้มซีอิ๊วพี่ซีอร่อยกว่าแน่นอน
พี่ซีชอบแบบย่าง
เดี๋ยวประชันกันดีกว่าแต่ให้พี่ซีตัดสินว่าไหนอร่อยกว่ากันดีกว่า
เออมามา
เออมาพี่ซี
พี่ซีฮะ
นี่นี่
ๆเฮ้ยดีนะดีดี
ยังยัง
อ๋อ
อันนี้ก่อนใช่ป่ะหาลองชิมอันนี้ก่อนเดี๋ยวคนหาว่าอวยไง
หึ
เป็นไง
อื้อหือ
ก็อร่อยอยู่นะ
นี่แบบพี่เกต
อ่า
ให้โลกมันรู้เลยว่าตำนานอ่ะ
เฮ้ย
ใครอยู่เหนือที่สุดของตำนาน
เออ
เออ
นี้
อ๋อ
ใครเป็นห่วงโซ่เออเอาดิเอาดิ
เออ อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย
เรื่องเรื่องรสชาติผมบอกเลยโรนินกินขาดใช่ไหมใช่ไหมอร่อยอยู่แล้ว
อืม
นะ
อร่อย
อืม
มันก็เหมือนเหมือนกันหมด
คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคุณยังไม่ได้กินแบบพะโล้ไม่ใช่พะโล้ป่ะวะ
โห เออ ฮัลโหล
พะโล้อะไรไอ้เหี้ย
อ่าอันนี้ด้วยหาว่าอำ
อ่า อ่า
อืม
เป็นไง อันไหนดีกว่ากัน
อันอันเนี้ยดำๆเนี่ยดี
มันดำทุกอันไอ้เหี้ยอันไหนอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
อ่า
ซีอิ๊วเนี่ยซีอิ๊วอ่ะ
ซีอิ๊วใช่ไหมอ่า
ดี
มันมีรสชาติใช่
เออ
ดีใช่ไหม
ป่ะ
มันมีรสชาติเค็มๆหน่อย
เฮ้ยไม่น่าตอบเลย
อ๋อมัน จะเป็นโรคไต
ไม่น่า
ก็ไม่รู้
ตอนตำนานทูน่ารอบแรกโดนด่ามากที่สุดคืออะไรอะ
ไม่โดนด่านะคนที่โดนด่านั่งอยู่ข้างเอโกะ
ไม่แดก
ไม่แดกไม่อร่อยเหนียวฝืดเหี้ยอะไร
บ่นเหี้ยแล้วคลิปเออ
มีคำว่าฝืดได้เลยประมาณห้าสิบครั้ง
เออ
เอาถ้าอันนี้เทปนี้ถ้าให้นับเดี๋ยวว่าพี่แมนพูดคำว่าอร่อยกี่ครั้งเดี๋ยวแจกเสื้อพี่แมน
เออ เออมาแจกเป็นล้านตัวเลย
อ่ะพี่แมนพูดหน่อย
เฮ้ยเล่นกูเล่น
เดี๋ยวไม่นั้นเราพี่แมนแจกไปล้านตัวเลยนะ
อืม
นะครูเสร็จหมดละเดี๋ยวกินแค่ตรงนี้หมดแล้วจบแล้วตำนานแรก
อืม
ตำนานนี้นี่ผมแทบจะไม่ได้ยินคำที่ไม่ดีออกมาจากพี่แมนเลย
เออ
ได้ยินแต่คำว่าอร่อย
อร่อยอ่า
อ่าเรามาทำกิจกรรมเล่นๆนะตั้งแต่
อ่า
อี พี อันนี้ทั้งหมดเราน่าจะถ่ายกันสามวันใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะประมาณหก อี พี
อืม
หก อี พี นี้ให้นับว่าตั้งแต่หนึ่งถึงหกพี่แมนพูดคำว่าอร่อยกี่ครั้ง
เออ
อ่าแล้วถ้าตอบถูก
ตอบถูกเดี๋ยวตุ่มแจกให้
แจกเสื้อ
แจกเสื้อ
ของที่ไหนครับ
ของผมครับ
เอาอีกที่บอกแม่
<laughs> นี่แจกเสื้อ
ใส่เสื้อ
oversize
อ่า
เออมีหลายสี
ให้บอกคำว่าอร่อยพร้อมระบุเวลาของเทปนั้นๆด้วยเพราะว่า
เออ เอาลึกขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวเมคเดี๋ยวเมคไง
กูยังจำไม่ได้เลย
เอาเมคเราก็ไม่รู้ไงว่าจริงหรือเปล่า
เออให้แต่ว่าอร่อยพร้อมระบุเวลา
อ่า
อ่า
เดี๋ยวผมไปดูในคอมเมนต์แล้วแจกให้เลย
อ่า
เออ
อ่า
เออกูต้องดูด้วย
อ่าดูนี่ครับดูนี่ครับดูนี่ครับ
แต่ไม่เกิดเนี่ย
ดูนี่ครับอ่าเอโกะครับโอเค
สนุก
ถือว่าถ้าเอโกะกินในจานนี้หมดเราก็จะปิดตำนานอย่าง
เบิร์นไหมพี่ เบิร์นไหม
จานของใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยจานเขาดี
อื
อ่า
ม
แต่ว่า
อันนี้พี่แมน
ครับ
จานสุดท้ายของตำนานนี้แล้ว
อันนี้คือสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
ในที่สุดเราก็จะจบแล้ว
คว้าชัยอ่ะเดี๋ยวยังถือนี่อยู่เลย
ขอใช้
หืม
มีเก็ตมีเก็ต
ดีไหมอ่ะเออแต่เทปนี้พูดว่าฝืดเหนียวเคี้ยวไม่เข้าน้อยมากนะ
อืม
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
เอาแค่ว่ากูไม่ได้ยินมึงพูดดีกว่า
อืม
ถือว่าผ่านทั้งปลาแล้วก็ร้าน
ใช่
ฝีมือนี่คือขั้นเทพ
แม่งยืนหนึ่งจริงสำหรับ
บอกต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วทูน่ามันอร่อยแต่ว่าอะไรที่แบบเรากินซ้ำๆเดิมๆมันก็ไม่อร่อยได้
อืม ใช่ อืม
แต่ว่าทางเชฟเขาก็เก่งนะเขาแบบเออสามารถแบบว่าทำเมนูที่จากทูน่าตัวเนี้ยเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้แบบว่ามันกินได้ง่ายขึ้น
ใช่เขาก็บิ้วโห อืม เปลี่ยนจนแบบเราแทบจะงงเลยเฮ้ย
ใช่บางเมนูไม่คิดว่า
ไม่ซ้ำเลยอ่ะ
บางเมนูไม่คิดว่าเฮ้ยแม่งคือทูน่าเลยนะ
อืม
ไอ้แฮมเบอร์นี่ตกใจอ่ะ
อย่างไอชอบชอบที่สุดอะชอบสุดของผมจะเป็นตัวเทมปุระ
อ่า
เทมปุระอันสีเหลืองนะ
อืม
อืม
คือตอนที่มันกินคือแม่งนิ่มแบบไม่คิดว่าแม่งจะเป็นแบบ
ใช่
ทูน่าเออนั่นคือแปลกใจมาก
ทูน่า เออ
อ่าของไอ้โกชอบเป็นเมนูอะไร
แฮมเบอร์ดีมาก
แฮมเบอร์แต่ของพี่แมนอะ
ของผมอ่ะหน้าสเต็กซอสเทริยากิ
อ๋อ ทูน่าเทริยากิ
เฮียอะไรกูเนี่ย
โอเคเฮีย
นะคำสุดท้ายแล้วครับผม
คำสุดท้ายของ อี พี นี้
อื้อหือ สัตว์ภูมิใจได้กลับบ้านแล้วหมดแล้วนี่ก็ไม่มีแล้วมีแต่กระดูกแล้ว
อันนี้หมดแล้วฝั่งนี้มันเป็นเนื้อที่มันติดเอ็นมันขูดไม่ได้
เออใช่
จบเรียบร้อยนะผมกับตำนานทูน่าห้าสิบกิโลนะผมใช้เวลากินไปก็สามวันเต็มๆนี่คือจนดึกแล้วนะอ่า
ใช่ มืดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้วก็ขอบคุณร้านหน่อยไหม
อืม
อืม
ขอบคุณสถานที่ก็โรนินนะผมโรนินพัทยาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่
อร่อย
อร่อยมากๆอร่อยมากๆก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาพัทยาไม่ไกลเลยจากกรุงเทพ
ไม่ไกล
ขับมากินถือว่าอร่อยเลยแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเทปนี้ด้วย
อ่า ใช่
เก็ตนะ
เก็ตอาหารเสริมสำหรับชายและหญิง
ชายและหญิง
ใช่ชายและหญิง
นะก็จะมี SMILEMATCHA เป็นตัวช่วยเร่งการเผาผลาญลดไขมันออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะมีนี่ด้วยเสื้อของพี่แมน
ใช่ ถูกต้อง อ่า อืมอ่าสิบแปดนะครับ
สิบทำไมต้องสิบแปดอ่ะสิบแปดบวกแล้วก็จะมีสปอนเซอร์ที่แบบในระหว่างที่เรากินกัน
สิบแปดเนี่ย นะ
ก็จะมีเป็นสปา
อ่า
สปาคาเฟ่
สปาคาเฟ่
แล้วก็จะมีนา
ใช่
นาเขาไม่ได้นาหรือนะสปา
นะอาปา
อ่าไอ้เหี้ยเกือบหลุดไปละ
จำอะไรไม่ได้แล้วนะ
จำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยแล้วมีอะไรอีกวะไอ้เหี้ยสปอนเซอร์เราเยอะมากเลยนะ
ฟิตเนส
ฟิตเนสเดบิกอ่า
อ่า The Brick
ก็
จูลี่ด้วย
ไปเอ้ยเอ้
เอาจู
โอ้โ
ยโอ้ลืม
ลี่ลืมได้
ห
ไม่ได้วะ
ยังไงล่ะ
เยอะจูลี่ เออลืมจูลี่เลยคิดถึงปิ้งย่าง
เออคิดถึง
จูลี่ จูลี่อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามนี้ด้วยพี่แมนครับ
ได้ครับผมครับเห็นเรียกกินครับผมว่าจะเปิดช่องใหม่แล้วแหละ
ทำเพจ อ่าแล้วก็ เปิดช่องไหม
เออเปิดช่องดีกว่า
Eating หำ
เออจริงเหรอ
อ่าแล้วก็นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
เอโก
อืม
ดีค่ะ
อ่าก็ฝากช่องนักกล้ามหมื่นแคลด้วยนะครับผมแล้วไว้เทปหน้าเราจะไปทำอะไร
อืม
ตำนานต่อไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครัับ
ได้ ขอบคุณคร บ
และในที่สุดหลังจากการฝ่าฟันภารกิจนี้มาถึงสองคืนสามวันด้วยกันซึ่งในวันนี้พวกเขาก็สามารถผ่านโค้งสุดท้ายของตำนานพิชิตปลาทูน่ายักษ์ทั้งตัวได้อีกครั้งช่างเป็นการกินที่ยาวนานของพวกเขาจริงๆและเชื่อว่าหลังจากวันนี้เวลาเข้าร้านอาหารญี่ปุ่น คงไม่มีใครกล้าสั่งเมนูทูน่ามากินไปอีกนานขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจอยู่ลุ้นด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนจบภารกิจนี้และไว้เจอกับพวกเขาและกระผมอีซี่จูนได้ใหม่ในภารกิจหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ